ค่ำคืนในบอสตันเป็นเหมือนภาพลวงตา เมืองที่ดูสงบเงียบภายใต้แสงไฟถนนแต่ความจริงเบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวผู้คนเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์ประหลาดบางคนบอกว่ามีเงาของชายคนหนึ่งเดินตามพวกเขาในตรอกแคบๆส่วนบางรายได้ยินเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบหายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเลย รายงานแรกเริ่มต้นในย่านที่คนพลุกพล่าน แต่เวลาประมาณเที่ยงคืนทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มีคนเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่ไกลๆใต้เสาไฟท่าทางนิ่งผิดปกติเหมือนกำลังเฝ้าดูใครบางคนอยู่จากนั้นเขาก็เดินตามเหยื่อไปอย่างช้าๆราวกับมั่นใจว่าจะไม่มีใครสังเกต ไม่นานหลังจากนั้นผู้คนเริ่มหายตัวไปทีละคนเสียงร้องไห้ภาพจากกล้องวงจรปิด และเงาที่พร่าเลือนคือหลักฐานเพียงอย่างเดียวที่ทิ้งไว้ แต่ไม่มีใครเห็นใบหน้าคนร้ายอย่างชัดเจนแม้แต่ครั้งเดียวทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเงียบสงัด และแม่นยำราวกับวางแผนไว้ล่วงหน้า เจ้าหน้าที่พยายามตรวจสอบทุกตรอกทุกสะพานลอย และทุกมุมมืดของเมือง แต่สิ่งที่พบคือความว่างเปล่าเหมือนเขาเดินผ่านกำแพงได้หรือซ่อนตัวในเงามืดที่ไม่มีใครกล้าสำรวจ ความหวาดระแวงเริ่มเพิ่มขึ้นในหมู่ประชาชน ผู้หญิงไม่กล้าเดินคนเดียวกลุ่มคนทำงานกลางคืนพยายามออกเป็นคู่ และเสียงรถที่ขับช้าใกล้ทางเท้าก็ทำให้ผู้คนสะดุ้งทุกครั้งที่ได้ยิน ยิ่งเวลาผ่านไปความกล้าของเขาก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นชายลึกลับคนนั้น เริ่มเข้าใกล้พื้นที่ที่มีผู้คนมากขึ้น ใช้ประโยชน์จากมุมอับแสงและเสียงวุ่นวายของเมือง เพื่อหลบซ่อนตัวเขากลายเป็นเงาที่ไม่มีใครมองตรงได้ทัน และเมื่อถูกสังเกตเขาก็หายไปอย่างรวดเร็วราวกับลมหายใจ จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครรู้ว่า เขาเป็นใครมาจากไหน หรือจะลงมืออีกเมื่อไหร่ แต่สำหรับคนที่ต้องเดินกลับบ้านในบอสตันช่วงกลางคืนทุกเสียงทุกเงาอาจไม่ใช่ภาพหลอน แต่เป็นคำเตือนว่าใครบางคนอาจกำลังจับตามองอยู่ในมุมมืดที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน